เปิดความหมายคำว่า ไต้ก๋ง คำจีนที่ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นได้ ภาพ เรือเทียบที่ท่าน้ำแยงซีที่จีน ไต้ก๋งคำจีนนี้ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บัญญัติความหมายไว้ว่านายท้ายเรือสำเภาหรือเรือจับปลา และหากลองฟังเสียงดูหลายคนน่าจะเดาได้ว่าคำนี้มาจากภาษาจีน แต่คำว่าไต้ก๋งมาจากจีนชนชาติไหน ความหมายที่แท้จริงของคำนี้คืออะไรกันแน่ ภาพ ชาวประมงคนจีนและครอบครัว ไต้ก๋งเป็นคำจีนฮกเกี้ยน โดย ไต้ ที่ว่าหากออกเสียงในภาษาจีนกลางจะเป็น ต้า ที่แปลว่าใหญ่ส่วนคำว่ากงหรือกงในบริบทของจีนกลางและฮกเกี้ยนหมายถึงผู้เป็นนาย เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้คำว่าไต้ก๋ง คำจีนนี้หมายถึง ผู้เป็นนายใหญ่ หรือเถ้า